คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งผลพวงดีๆนะครับที่ผมได้ไปงานมหกรรมทางการเงินกรุงเทพครั้งที่ 23 ครั้งล่าสุดมาครับผมเชื่อนะครับว่าผู้ชมช่องนี้เนี่ยมีหลากหลายอาชีพเลยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นพนักงานประจำอาชีพอิสระ หรือว่าค้าขายไม่ว่าจะออนไลน์หรือมีหน้าร้านก็ตามนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนหรือเป็นร้านค้าธรรมดาหมุนเวียน statement พวกนี้นะครับแต่คาดว่าส่วนใหญ่จะไม่จดทะเบียนนะครับอย่างที่ปกคลิปนะครับบอกไว้เลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะแนะนำสินเชื่อนะครับที่จะให้เราเนี่ยกู้เพื่อไปปิดหนี้นอกระบบครับผมสามารถกู้สูงสุดได้รายละไม่เกิน 50,000 บาทนะครับโดยที่สินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อจากธนาคารออมสินนะครับใช่แล้วครับออมสินที่ใครๆก็บอกว่ากู้ยากนี่แหละครับผมแต่อย่างว่านะครับลองมาฟังคลิปนี้กันก่อนเพราะผมได้ข้อมูลดีๆมาเพิ่มเติมครับโดยที่มันมีทางที่มาช่วยเหลือเราด้วยครับทางเลือกจากบสย.ที่จะทำให้เรากู้ผ่านได้ง่ายขึ้นครับผมจะเล่าแทรกไปในระหว่างการอธิบายเลยแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับสินเชื่อจากธนาคารออมสินในวันนี้นะครับเป็นสินเชื่อตามนโยบายรัฐครับผมชื่อว่าสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบโอ้โหชื่ออาจจะยาวหน่อยนะครับตัวนี้เลย จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้เขาบอกว่าเพื่อให้เรานำไปแก้ไขปัญหาหนี้นะครับนอกระบบที่เกิดจากการประกอบอาชีพหรือการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันเรานี่แหละครับแต่ต้องไม่เป็นการนำไปรีไฟแนนซ์นะครับหนี้ในระบบนะครับผมโดยที่รายละเอียดสินเชื่อตัวนี้นะครับวงเงินกู้เนี่ยเขาจะให้กู้ตามหนี้นอกระบบจริงและความสามารถในการชำระหนี้รายละไม่เกิน 50,000 บาทครับและอัตราดอกเบี้ยเขานะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับ flat rate นะครับร้อยละ 1% ต่อเดือนก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยที่ได้คุยมานะครับหนี้นอกระบบเนี่ยตกอาจจะ 1% ต่อวันนะครับถ้าเทียบเป็นปีหนึ่งก็ดอกเบี้ย 365% ต่อปีถือว่าโอ้โหบานมากๆเลยครับระยะเวลาในการชำระคืนของหนี้ก้อนนี้ถ้าเราได้รับการอนุมัตินะครับเขาบอกว่าชำระคืนในระยะเวลาไม่เกิน 5 ปีครับผมทำให้มีโอกาสในการหารายได้เพื่อหมุนเวียนสภาพคล่องเพิ่มในระยะเวลา 5 ปีครับคุณสมบัติของผู้ที่กู้สินเชื่อก้อนนี้ได้นะครับเขาบอกว่า 1. เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพและมีรายได้นะครับแน่นอนครับเราควรจะต้องมีรายได้ครับถ้าไม่มีรายได้สถาบันการเงินไหนๆก็อาจจะปล่อยเรายากนะครับนอกจากเราจะต้องเป็นรุ่นสินเชื่อดิจิตอลนะครับที่มีประมาณ 3-4 ยี่ห้อที่เขา ไม่เอารายละเอียดอะไรนะครับถัดมาข้อ2นะครับสัญชาติไทยมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้แล้วต้องไม่เกิน 65 ปีครับถัดมาข้อที่3นะครับก็มีถิ่นที่อยู่แน่นอนนะครับมีสถานที่ประกอบอาชีพและก็สามารถติดต่อได้นะครับถัดมาสุดท้ายนะครับคุณสมบัติเป็นผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบนะครับนร.1 นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องจุกจิกยุ่งยากนะครับเราสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้จากธนาคารครับผมแล้วมันคืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะไปพ่วงกับบสย.ครับผม และในหัวข้อถัดมาตัวนี้เนี่ยสำคัญนะหลักประกันเงินกู้นะครับผมเขาบอกว่าใช้บรรษัทนะครับประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับบสย.เป็นหลักประกันเงินกู้ครับแล้วบสย.นี้เขาคือใครนะครับ ผมอธิบายง่ายๆอย่างนี้แล้วกันสมมติผมเป็นคนคนหนึ่งที่จะกู้ใช่ไหมครับผมเมื่อความน่าเชื่อถือเราไม่พอเนี่ยก็จะมีองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยบสย.นี่แหละเขาจะช่วยค้ำประกันเงินกู้ครับเป็นหลักประกันเนี่ยให้เรากู้สินเชื่อจากสถาบันการเงินนั้นๆได้นะครับผมโดยที่พูดง่ายๆแล้วเขาได้อะไรใช่ไหมครับเขาอาจจะได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็ดอกเบี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่แรงนะครับถ้าเทียบกับหนี้นอกระบบหรือว่าการที่เราต้องใช้เงินเพื่อหมุนเวียนสภาพคล่องแล้วผมว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้ววันที่ผมได้ไปเดินงานมหกรรมการเงินนะครับก็พบบูธของบสย.เขาด้วยนะครับแล้วก็ได้นำบัตรมาด้วยครับ ต้องขอบคุณพี่ชัยเชษฐ์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรนะครับที่ให้ข้อมูลกับ Pepper มาในวันนั้นนะครับผมแล้วก็ได้โบรชัวร์ตัวนี้มาครับ แต่สิ่งที่เกี่ยวกับคลิปเราแล้วก็น่าสนใจนะครับก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มร้านค้าย่อยนะครับอาชีพอิสระนะครับซึ่งอาชีพอิสระเนี้ยพี่เขาบอกไว้ว่าเนี่ยพวกรับจ้างวินมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับใครที่เข้าข่ายนะครับอาชีพอิสระก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อที่จะกู้ไปชำระหนี้นอกระบบได้ด้วยครับแต่รายละเอียดโครงการของบสย.ผมจะไม่พูดในคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าให้รู้กันว่าบสย.เขาคือใครและเขาช่วยเป็นหลักประกันให้เราได้อย่างไรนะครับผมวนกลับมาที่สินเชื่อตัวนี้กันนะครับผม เอกสารประกอบการกู้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนครับ1ครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านผู้กู้และผู้ค้ำประกันนะครับเผื่อมีผู้ค้ำประกันนะครับผม2นะครับเอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพนะครับสมุดบัญชีเงินฝากหรือสลิปเงินเดือนถ้ามีนะครับผม ถัดมานะครับเอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามีนะครับแล้วก็ถัดมานะครับถ้าเราประกอบการนะครับเราเป็นร้านค้าอะไรพวกนี้เนี่ยก็ใช้รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพของเราด้วยครับผมถัดมาสุดท้ายนะครับกรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับนำสำเนาหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกันไปด้วยครับอันนี้พูดถึงมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะก็ไม่ต้องใช้บสย.นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้บสย.ได้นะครับมีเท่านี้แล้วครับรายละเอียดของสินเชื่อตัวนี้นะครับแต่ธรรมดาเราจะปิดท้ายที่แล้ววิธีสมัครหรือวิธีขอสินเชื่อตัวนี้ใช่ไหมครับต้องไปที่ไหนเนี่ยถ้าเป็นโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยผมคงบอกให้ไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาแต่นี่ไม่ใช่ครับถ้าเราไม่มีหลักประกันนะครับแล้วก็เอกสารเรา ตัวเลขเราไม่สวยหรือไม่น่าเชื่อถือเพียงพอนะครับ ให้เราไปที่บสยก่อนนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ โดยที่เข้าไปแล้วนะครับ เขาจะรับเรื่องและแนะนำเราทีละ step ทีละขั้นตอนนะครับ เพียงเราเข้าไปแจ้งความประสงค์เขานะครับว่าเราต้องการกู้สินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชน เพื่อชำระหนี้นอกระบบตัวนี้นะครับ โดยจะให้บสยเขาช่วยค้ำประกันให้ครับผม ภาพรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครสนใจอยากติดต่อบสยเขานะครับ ก็ให้โทรไปที่บสย call center ได้นะครับ โทร 02 890 9999 ตามนี้ครับหนี้นอกระบบมันแรงจริงๆครับ ยังไงใครก็ตามที่มีหนี้นอกระบบ ก็ลองกู้สินเชื่อตัวนี้เพื่อไปปิดหนี้นอกระบบได้ครับ